สวัสดีครับผู้เล่นใหม่เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมารีวิวตัวละครนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็มีปัญหาทางด้านสุขภาพนะครับก็ไม่สามารถที่จะ เล่นต่อได้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ID ตัวละครของผมนี้ก็ สามารถติดต่อได้นะครับ ตัวละครตอนนี้ผมอยู่เซิร์ฟ JC นะครับ JC ก็เป็นตัวละครหลักนะครับ ตัวละครนี้ก็ แคปปิคอนนะครับนทอมเจ้าเก่านะครับ อันดับแรกนะครับมาดูใน Inventory นะครับที่เก็บของด้านขวามือก็จะมีหลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอาวุธหลายๆอย่างก็มีทั้ง สีม่วงสีทองนะครับแล้วก็ชุดเซตของ เกาะเบาเกาะกลางแล้วก็ชุดเซต แผ่นม่วงของมีดโซ่นะครับเชนดาร์ด แล้วก็มีหลายอย่างเลยนะครับ ส่วนทางด้านซ้ายมือก็จะมีไอเทมต่างๆแล้วก็มีอาวุธแล้วก็ชุดเซตแผ่นม่วงของ ขวานลบนะครับแล้วก็ค้อน นอกนั้นก็มีพวกส่วนประกอบของปืนใหญ่แล้วก็ แผ่นม่วงเหลืออยู่3นะครับแล้วก็มีของตัวนี้ครับขวานลบ ก็สามารถไปตีได้นะครับ ส่วน supply dump ปืนใหญ่ก็ มีหลายกระบอกอยู่ แล้วก็ทรัพยากรก็พอมีนะครับทรัพยากร ก็ถือว่ามีหลายอย่างนะครับแล้วก็ตัวนี้ไอเทมตัวนี้ก็สามารถขายได้นะครับราคาต่อชิ้น 1,500 นะครับก็มี118ชิ้นตัวนี้ก็ขายได้ตัวนี้ก็ขายได้นะครับ กุญแจมี22อันนะครับแล้วก็พวกไอเทมต่างๆ ที่ในการตีอาวุธตีชุดนะครับ แล้วก็มีอาวุธก็ทั้งสีม่วงสีทองก็ option ก็พอได้นะครับแต่ฝั่งนี้จะดีกว่าที่อันนี้เตรียมพร้อมใช้งานได้เลยครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ Inventory นะครับ ลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูชุดเกราะกันนะครับตอนนี้ผมใส่เกราะหนักนะครับเกราะหนักก็จะมีค่า Leadership อยู่ที่767นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเกราะกลางนะครับ เกราะกลางค่า Leadership ก็จะอยู่ที่793นะครับ ต่อไปเกราะเบาครับ เกราะเบาจะอยู่ที่766นะครับสำหรับค่า Leadership มาดูอาวุธหลักนะครับที่ผมใช้อยู่ประจำนะครับก็ จะมีง้าวนะครับ ง้าวตัวนี้ผมใช้แป้นม่วงในการตีนะครับ พอตีเสร็จแล้วผมก็ทำการ reforge ก็จะมีค่า option ที่ดีมากๆเลยนะครับ slashing damage นะครับ บวก 400 นะครับ slashing เจาะเกราะ 432 นะครับ armor บวก 7 ค่า critical บวก 13 นะครับ ถ้าเล่นสาย strength แล้วนะครับ ก็จะมีค่าดังนี้ครับ slashing damage นะครับ 2,007 นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เมื่อใช้เกราะหนักแล้วก็จะมีค่าป้องกันถึง 900 กว่านะครับ อันนี้เหมาะมากเลยสำหรับง้าวนะครับ เดี๋ยวมาดูอาวุธต่อไปนะครับ ต่อไปขวานรบนะครับ เดี๋ยวเรามาดู op กัน ขวานรบนี่ก็จะมีslashing damage บวก 233 นะครับ เจาะเกราะ slashing บวก 400 นะครับ piercing เจาะเกราะแทงนะครับ แทงทะลุเกราะบวก 263 นะครับ อันนี้ก็ใช้แป้นม่วงตีนะครับ แป้นม่วงตีแล้วก็ทำการ reforge แล้วนะครับค้อนได้สีม่วงนะครับ ค้อนก็จะมีค่า blunt damage นะครับ หัวใจหลักเลย บวก 270 นะครับ blunt เจาะเกราะ 392 armor บวก 14 แล้วก็ toughness บวก 11 นะครับ ค่าเลือด อันนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอาวุธที่ผมใช้อยู่ประจำสำหรับเกราะหนักนะครับ ถ้าเป็นเกราะกลาง เกราะกลางเดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดก่อนนะครับ เปลี่ยนชุด เกราะกลางก็จะมีไปนะครับ ไปก็ piercing damage ครับ อันนี้ต้องเล่นสายเทคนิคนะครับ สายเทคนิคก็ค่าก็จะมากกว่านี้นะครับ อันนี้เป็น option ที่ผมมาให้ดูนะครับ อันนี้ตีไม่ค่อยดีเท่าไหร่ บวก 195 นะครับ แล้วก็มี agility นะครับ บวก 15 อันนี้สายตรงตัวนะครับ ดาบโนดาจินะครับ ก็มีออฟ slashing เจาะเกราะนะครับ 273 Strength บวก 14 Agility บวก 13 Armor บวก 11 นะครับต่อไป เอาเกราะเบาชุดเกราะเบานะครับ Chain Dart Chain Dart ดูตัวนี้ครับ ทอง ตัวนี้จะเน้น piercing damage ก็ piercing damage ก็จะเหมาะกับการเล่น AGI นะครับ สายเทคนิคนะครับสำหรับ option ตัวนี้นะครับ slashing ก็บวก 228 นะครับ ตัวทอง อันนี้ก็ option เยอะนะครับ slashing อันนี้เล่นสายเทคนิคสายกำลังนะครับบวก 202 แล้วก็มีค่า strength บวก 9 AG บวก 12 นะครับ นอกนั้นก็เป็นค่า critical นะครับ ส่วน ดาบคู่ผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ ดาบคู่ แล้วก็จะมี อาวุธในคลัง อยู่นิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ อาวุธของผม ซึ่งผมชอบก็มีง้าวนะครับง้าวนี้ option ดีมากเลย สำหรับเงินในเกมนะครับ เงินบอลผมก็มีอยู่ 11.85M นะครับ 11 ล้าน เงิน silver ก็มีอยู่ 260,000 นะครับ ก็พอมีนะครับ มาดูในส่วนของ unit ของผมนะครับ มีทั้งหมด 101 กองนะครับ จาก 102 กอง ซึ่งสามารถสร้างเพิ่มได้อีก 1 กองนะครับ unit ทองก็ มีประมาณนี้ครับ เกือบทุกตัว ทุกตัวเลยว่าได้ เกือบทุกตัว แล้วก็ Dog Train Dog Train ก็มีใส่เกือบทุกตัวนะครับ แล้วก็มีค่าควบคุม ก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ ค่าควบคุมมีเกือบทุกตัว ก็สามารถลด leadership ไปได้เยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทหารราบ แล้วก็พลธนู ปืน ม้า ก็ถือว่าเยอะนะครับ 101 กอง ไล่ดูไปเรื่อยๆนะครับ ก็มีเกือบทุกตัว มีเกือบทุก season นะครับ unit เขียว อันนี้ก็เป็นพวก ชาวนานะครับ อันนี้เอาไว้ฟาร์มทรัพยากรนะครับ ซึ่งจะเก็บทรัพยากรได้เยอะ rank infantry นะครับ ธนูกับปืนก็มีหลายหน่วยนะครับ ก็มีเกือบครบ มีครบเลยล่ะ ผู้เล่นใหม่ก็ดูเอานะครับ ถ้าสนใจ ม้า ม้าทอง ม้าม่วง ม้าเขียว มีเกือบทุก season มีเกือบทุก season ยกเว้น season ใหม่ๆที่ผม ไม่ได้เล่นแล้วก็เลยไม่ได้ทำนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับ101 กองนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของ unit mastery นะครับ unit mastery ผมก็ อัพเกือบหมดแล้วนะครับ ถ้าขึ้นเป็นสีทองแบบนี้แสดงว่าอัพเต็ม mastery แล้ว
Ölmek var, dönmek yok.
อย่างนี้นะครับ อันนี้เต็มหมดแล้ว อัพเต็มแล้ว แบบนี้ยังไม่ทองก็ยังไม่เต็มนะครับ ยังไม่เต็มก็ผู้เล่นใหม่ก็สามารถไปอัพเพิ่มได้ ก็จะใช้แต้มตัวนี้นะครับ ก็สามารถไปแลกซื้อ ในร้านค้าได้นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของ limit ของ mastery นะครับ mastery ผมก็มี เยอะมาก มาต่อกันที่ม้าแม่ทัพนะครับ ตอนนี้ผมก็มีม้าแม่ทัพอยู่ 1 2 3 4 5 ตัวนะครับ ก็จะเป็นม้าม่วงหมดเลยนะครับ เป็นม้าม่วงหมดเลย นี่ก็ถือว่า ได้นะครับใช้ได้เลย ม้าฟ้าม้าเขียวไม่มีนะครับ เน้นม่วงอย่างเดียว ต่อด้วยชุดแฟชั่นเลยนะครับ ชุดแฟชั่นแม่ทัพก็ มีประมาณนี้นะครับ ก็สามารถ เปลี่ยนเป็นชุดสวยๆได้นะครับ ตามที่ผู้เล่นใหม่ต้องการนะครับ สะสมมาเรื่อยๆนะครับ ทุกซีซั่น ก็มีเยอะพอสมควรนะครับ ทั้งชุดใหม่ชุดเก่า ในหน้านี้ก็จะเป็น Dog Train นะครับ หรือว่าวิญญาณทหารนะครับ ซึ่ง Dog Train เหล่านี้ผมยังไม่ได้ใช้นะครับ ผู้เล่นใหม่ก็สามารถนำไปใส่ unit ตามที่ท่านต้องการได้นะครับ แล้วก็จะมี ไอเทมที่ยังไม่ได้ทำการฟิวชั่นนะครับ ก็สามารถไปทำการฟิวชั่นได้ ไม่ว่าจะเป็นสีม่วงนะครับ สีฟ้า สีเขียวนะครับ เดี๋ยวจะทำการลองฟิวชั่นสักหนึ่งครั้งนะครับ 2 3 1 2 3 4ทำการฟิวชั่นเพื่อให้ได้มาซึ่ง Dog Train นะครับ ซึ่งระบบจะ random นะครับ ถ้าใส่ตามสูตรนี้ถ้าโชคดีก็จะได้คูณ 2 นะครับ ได้ไหม ไม่ได้นะครับ ก็ได้เป็น Dog Train ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ อันนี้ใช้กับ ม้าธนูมั้ง น่าจะเป็นม้าธนู ธนูไฟนะครับ ธนูไฟ อีกสักครั้งนะครับ อีกสักครั้ง 1 2 3 1 2 3 4โอเค ไม่ได้คูณ 2 ครับ แต่ได้เป็น Dog Train Javelin Attack อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ เมื่อได้มาแล้วก็สามารถนำไปใส่ให้กับ unit ของเราได้ครับ ก็ stream ผมก็มีประมาณนี้แหละครับ เกม ที่เน้นๆหน่อยก็มี Arma 3 Atlas DC GTA สกัม ประมาณนี้ครับ